ช่วงเข้าพรรษาเป็นฤดูฝน เป็นฤดูกาลที่เหมาะสมต่อการบำเพ็ญสมณธรรมอย่างยิ่ง เพราะไม่ร้อนเกิน ไม่หนาวเกิน อากาศเป็นสัปปายะ เหมาะสมต่อการฝึกฝนใจและฝึกฝนธรรมนะ จำพรรษาภายในวงกายตน น้อมจิตค้นเข้ากลางสว่างไสว หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง ดิ่งภายใน ฝึกฝนใจ ฝึกฝนธรรม ฉ่ำชื่นสราน เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม คำพ่อกล่าว บารมีพราว บุญเพลิด เลิศแก่นสาร พรรษาสุข พรรษาใส ชัยชื่นบาน แก้วตำนาน นักสร้างบุญ บารมี ในพรรษานี้ขอให้ทุกท่านมีบุญเยอะๆ ได้สั่งสมบุญเป็นประจำสม่ำเสมอทุกท่านเทอญ เจริญพร